สวัสดีครับ มาร้านพี่เพนครับ วันนี้พี่เพนไม่อยู่ครับไปธุระแต่กิติชี้เป้าซื้อบ้านเหมือนเดิมครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นทรงโมเดิร์นแล้วกันนะครับ และกว้างก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรครึ่งนะประมาณนี้ท่านผู้ชม ลึกก็ประมาณสักสามเมตรกว่าๆนะฮะสามเมตรกว่านะครับสามเมตร ผมดูแล้วก็ประมาณสักสามเมตร กว่ากว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปพูดข้างในดีกว่าเพราะผมไม่ใช่วิธีวัดวิธีคำนวณด้วยสายตาครับคาดเคลื่อนนิดหน่อยอย่าว่านะครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นบ้านโครงเหล็กนะครับ ชุบกัลวาไนซ์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านพร้อมกันนะครับ เป็นบ้านโครงเหล็กชุบกัลวาไนซ์ฝาภายนอกไม้เฌอร่าภายในระแนงรูปตัววีนะครับท่านผู้ชมหลังคานี่เมทัลชีทครับ นะครับ เสาเหล็กชุบกัลวาไนซ์ครับไปดูครับ บ้านหลังนี้นะครับ ขายแค่ อ่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแน่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นต่อรองได้ครับ ร้านพี่เพนครับ มี มีระเบียงด้วยประมาณสักห้าสิบเซนนะครับท่านผู้ชมอ่าขึ้นมาถึงก็มี วางรองเท้าตรงระเบียงนั่นแหละห้าสิบเซนปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชม นี่ฮะท่านผู้ชมนะฮะ วงกบหน้าต่างนี่ทำเป็น อ่า อ่าเหล็กอลูมิเนียมครับท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับอ่าใครสนใจบ้านหลังนี้ก็โทรมาหาพี่เพนเลยครับ ฝาไม้เฌอร่า นะไม้เฌอร่า เดี๋ยวเราไปดูภายในครับท่านผู้ชม อืม นะฮะ นี่ร้านพี่เพนครับ อยู่ร้านพี่เพนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนะฮะ พี่เพนบอกว่าขายลดราคาเหลือแสนเจ็ดนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากที่ดูคลิปนะครับ อย่าลืม นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในภายในนิดหนึ่งครับ นี่ เข้ามาข้างในครับ บานกระจกสไลด์นะท่านผู้ชม นี่เข้ามาแล้วนะฮะ นี่ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมโอ้โหพื้นที่กว้างขวางเลย นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามเมตรคูณห้าเมตรห้าสิบนะครับนี่หูกว้างขวางนะท่านผู้ชม นะเพียงแต่ว่าเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์เหล็กชุบกัลวาไนซ์นี่คือเหล็กดีไม่ขึ้นสนิมนะท่านผู้ชม นะครับบรรยากาศครับตีฝ้าเพดานไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไม้ระดับรูปตัววีคือฝาภายในนะครับภายนอกคือไม้เฌอร่านี่ห้องน้ำครับ นี่ท่านผู้ชม ปูกระเบื้องให้เสร็จสรรพเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ หลังนี้ถามว่าลดได้ไหมลดได้นะฮะพี่เพนบอกว่าลดได้นะครับ คุยได้ แต่ตั้งราคาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ โอเคนะครับ เบอร์โทรศัพท์พี่เพนราคาดูอีกครั้งหนึ่งใต้คลิปวิดีโอครับ ชี้เป้าซื้อบ้านครับ โครงเหล็กชุบกัลวาไนซ์ ฝาไม้เฌอร่าด้านในเป็น ระแนงรูปตัววีห้องน้ำเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับหลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับโครงสร้างเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับราคาแสนเจ็ดหมื่นบาทต่อรองได้บอกว่าคลิปมาจากกิติ วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ